สวัสดีครับ พวกเรา ON TUOR มั่วเรื่องบอล วันนี้เราจะมาพูดถึงพรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อนที่จบไป ถือว่ามีเรื่องราวความลำบาก ความทุลักทุเลต่างๆ มากมาย แต่ท้ายที่สุดก็ปิดม่านจบลงไปได้อย่างสวยงาม แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลัก วันนี้เราจะมาพูดถึงแข้งฟอร์มดี ฟอร์มเด่น ฟอร์มเข้าตา จะมีใครกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ กับ 11 แข้งฟอร์มยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2019-2020 เริ่มจากผู้รักษาประตูจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนิกโป๊ปจากทีมเบอร์ลี่ ถึงแม้จะชวดคว้ารางวัลถุงมือทองคำไปอย่างน่าเสียดาย จากการเก็บคลีนชีทน้อยกว่าเอเดสันของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ต้องยอมรับว่านิกโป๊ปคือผู้รักษาประตูที่โดดเด่นที่สุดในฤดูกาลนี้ และด้วยความเหนียวหนึบนี้ทำให้เขาถูกคาดหมายว่าจะก้าวเป็นมือหนึ่งของทีมชาติอังกฤษคนใหม่แทนที่จอร์แดนพิกฟอร์ด ซึ่งผลงานตกลงไปจากเดิมในระยะหลัง ต่อไปคือตำแหน่งกองหลังทั้ง 4 เริ่มจากแบ็คขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จากทีมลิเวอร์พูล เจ้าหนูเทนอาร์โนลด์อายุเพียงแค่ 21 ปี แต่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเกินวัยจริงๆ เกมรับก็ถือว่าเล่นได้อย่างสมกับที่อยู่ทีมใหญ่ เกมรุกไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะเขาทำไปได้ถึง 13 แอสซิสต์กับ 4 ประตูในฤดูกาลที่ผ่านมา และเจ้าหนูคนนี้ถือเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลที่ช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอยได้อย่างสำเร็จ เซนเตอร์ฮาล์ฟเวอร์จิล ฟันไดจากทีมลิเวอร์พูลคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนัก กองหลังชาวดัตช์ยังคงเป็นหัวใจในแนวรับสุดแกร่งของลิเวอร์พูลที่ช่วยให้ทีมเสียประตูน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา และนอกจากฟอร์มโดดเด่นในเกมรับแล้ว ฟันไดยังมีทีเด็ดในการเติมเกมรุกขึ้นมาทำไปได้ถึง 5 ประตูขณะเดียวกัน ดาวเตะวัย 29 ปี ยังถือเป็นนักเตะรายเดียวของลิเวอร์พูลที่ลงสนามครบทุกนัดทุกนาทีในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลยอีกด้วย เซนเตอร์ฮาล์ฟคักลาโซยุนคูจากทีมเลสเตอร์ซิตี้แม้ว่าเลสเตอร์ซิตี้จะต้องเสียแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ทว่ากลับกลายเป็นการเปิดโอกาสให้โซยุนคูแจ้งเกิดเป็นสุดยอดกองหลังของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างยอดเยี่ยม ดาวเตะชาวตุรกีทดแทนการขาดหายไปของแม็กไกวร์ได้แบบไร้ที่ติ และด้วยวัย 24 ปี เขามีแววว่าอาจจะพัฒนาฟอร์มการเล่นขึ้นมาถึงระดับสูงมากกว่านี้ได้อีกด้วย หากได้สะสมประสบการณ์บนพรีเมียร์ลีกเพิ่มขึ้นกว่าเดิม แบ็กซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันจากทีมลิเวอร์พูลแบ็กซ้ายเลือดสกอตถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้เพื่อนร่วมทีมในฝั่งขวาอย่างเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โรเบอร์สันทำลายสถิติแอสซิสต์เมื่อฤดูกาลก่อนของตัวเองได้เหมือนกับเจ้าหนูเทนด้วยการทำไปถึง 12 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้รวมถึงยังยิงไปได้ถึง 2 ประตูอีกด้วย ต่อไปตำแหน่งกองกลางที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเควินเดอบรอยน์จากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพลาดการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัยติดต่อกันแต่ฟอร์มส่วนตัวของเควินเดอบรอยน์ก็ยังคงยอดเยี่ยมเช่นเคยดาวเตะชาวเบลเยียมทาบสถิติตำนานอย่างเทรี่องลีด้วยการทำไปถึง 20 แอสซิสต์ภายในฤดูกาลเดียว นอกจากนี้ยังกดไปถึง 13 ประตูซึ่งเป็นฤดูกาลที่ตัวของเขาเองยิงได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย กองกลางจอร์แดนเฮนเดอร์สันจากทีมลิเวอร์พูลกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้ซอยเท้าชูถ้วยพรีเมียร์ลีกสมใจพร้อมกับโชว์ฟอร์มส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมจนได้รับคำชมอย่างล้นหลามเฮนเดอร์สันทำไปได้ 4 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แต่ที่เหนือกว่านั้นคือการเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยพาลิเวอร์พูลทวงความยิ่งใหญ่กลับมาได้อีกครั้งและด้วยความยอดเยี่ยมเช่นนี้ก็ส่งผลให้สมาคมผู้สื่อข่าวอังกฤษพร้อมใจกันลงคะแนนให้เขาเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำปี กองกลางบรูโน่ เฟร์นันเดสจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของดาวเตะชาวโปรตุเกสถือเป็นการดีลที่ยอดเยี่ยมของตลาดซื้อขายเดือนมกราคมอย่างมากบรูโน่เข้ามายกระดับปีศาจแดงจากทีมที่ผลงานสุดน่าผิดหวังในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกให้กลับมาเป็นทีมที่คู่แข่งเกรงกลัวอีกครั้งและที่สำคัญ 14 เกมที่เขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แพ้ให้แก่ทีมใดแม้แต่นัดเดียวเลย ต่อไปคือตำแหน่งศูนย์หน้ากองหน้าฝั่งขวาโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากทีมลิเวอร์พูลแม้ว่าจะชวดคว้าดาวซัลโว 3 สมัยติดต่อกันแต่ฟอร์มของโมซาลาห์ก็ยังคงยอดเยี่ยมไม่เปลี่ยนแปลงแต่การกดไป 19 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็ยังทำให้แนวรุกชาวอียิปต์ครองตำแหน่งดาวซัลโวของลิเวอร์พูลเป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกันและเหนือสิ่งอื่นใดคือการเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยพาทีมปิดจ็อบคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอยได้สำเร็จ กองหน้าฝั่งซ้ายเซอร์ดิโอมาเน่จากทีมลิเวอร์พูล มาเน่ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้เพื่อนร่วมทีมในแนวรุกอย่างโมซาลา ในฤดูกาลสุดน่าจดจำของลิเวอร์พูล มาเน่จัดการกดไปถึง 18 ประตู มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของลิเวอร์พูล รวมถึงยังทำไปอีก 9 แอสซิสต์ นอกจากนี้เขายังเป็นผู้ทำประตูสุดท้ายของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ก่อนพาทีมเก็บได้ 99 แต้มเลยทีเดียว กองหน้าตัวเป้า เจมี่ วาร์ดี้จากทีมเลสเตอร์ซิตี้ ใครจะไปคิดว่ากองหน้าที่มีวัยล่วงเลยมาถึง 33 ปี จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ที่คว้าตำแหน่งดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีก วาร์ดี้ระเบิดฟอร์มกดไปถึง 23 ประตู คว้ารองเท้าทองคำฤดูกาลนี้ไปครอบครอง พร้อมทำลายสถิติทะลุเกิน 100 ประตูในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จอีกด้วยแต่ทว่ากลับน่าเสียดายที่ฟอร์มส่วนตัวของเขาไม่เพียงพอที่จะช่วยทีมเลสเตอร์ซิตี้คว้าโควต้าไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ 11 แข้งฟอร์มดีฟอร์มเด่นประจำฤดูกาล 2019-2020 ที่พวกเรา ON TUOR มั่วเรื่องบอลจัดมาบอกเล่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง หากมีนักเตะคนไหนที่ชอบและเราไม่ได้บอก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปฟุตบอลดีๆที่น่าสนใจจากพวกเราด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามชมกันได้เลยครับ